สวัสดีครับ พอดีกุญแจรถนะครับเป็น Honda Accord G9 นะครับ ตัว G9 มันขึ้นที่หน้าปัดว่า คีย์แบตนะครับ ก็คือ แบตเตอรี่ กุญแจหมดนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดไปที่ศูนย์ก็ได้นะครับ ที่ศูนย์ก็จะประมาณสัก 200-300 ได้มั้งครับ โดยประมาณ นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า มันใช้รุ่นเนี้ยนะครับ จากการหาใน Google และ YouTube นะฮะพันทิปต่างๆนะครับ ก็พูดตรงกันว่าใช้เบอร์ 2032 นะครับ ครับ ต้องดูดีๆครับ มี 2032 2016 2025 นะครับ ไอตัว 2 ตัวหลังนี่คือความหนานะครับ 32 ก็คือความหนาแบบ32มิลลิเมตรนะครับ ถ้า 25 มันก็จะบางกว่านี้ พอเอามาใส่เหมือนจะใส่ได้แต่ว่าคอนแทคไม่ติดนะฮะ มันก็จะอาจจะไม่ใช้งานไม่ได้ หรือติดติดดับๆอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับ เบอร์ 2032 นะครับ วิธีแกะก็ง่ายๆครับ เหมือนเราจะจอดรถในห้างแล้วจะปลดเบรกมือใช่ไหมครับจะปลดเกียร์ว่างใช่ไหมครับ ก็คือ หมุนตรงนี้แล้วก็ดึงกุญแจออกมาครับ แล้วก็จะมีร่องอยู่นะครับ เป็นร่องตรงนี้ครับ ร่องตรงกลางเนี่ยครับ มันให้เอากุญแจเนี้ยใส่เข้าไปพอดีร่องแล้วก็งัด เห็นร่องใช่ไหมครับ แวบเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวไฟขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้ครับ เห็นร่องใช่ไหมครับ กุญแจเข้าตรงกลางครับ แล้วก็งัดเบาๆครับ ก็จะหลุดออกมาปั๊บอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็จะหลุดออกมานะครับ อ้าวไม่หลุดหลุดสิครับ หลุดสิครับ หลุดไหมครับ หลุดไหมครับ แก๊กหลุดแล้วครับ เบาๆเองนะครับ ระหว่างสองช่องนี้เขาเอาไว้งัดกุญแจเลยครับ เปิดออกมาปุ๊บก็จะเจอแบตเตอรี่นะครับ ยี่ห้อเดียวกันเดะเลยนะครับ เห็นไหมครับ Panasonic นะครับ CR 20323 โวลต์นะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ เราก็จะแกะมันออกมานะครับ อุ้ย อย่าดึงสิครับ แหมไปดึงทำไมล่ะครับ แกะกุญแจออกมาครับเอ้ยแกะแบตออกมาครับ แล้วก็แกะนี่ออกมาครับ มาแล้วครับ ใส่กลับเข้าไปครับ เรียบร้อยก็ปิดนะครับ ปิดเข้าไปครับ กด แก๊ก แก๊กนี่ครับ แก๊กเรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเอาตัวนี้เสียบเข้าไปเหมือนเดิม ปึ้งเราก็ได้กุญแจตัวเดิมกลับมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปทดลองกดอยู่ครับ โอเค แค่นี้แหละครับ ง่ายมากครับ เสร็จแล้วนะครับ ครับ เรียบร้อย ก็ตระกูล Honda ถ้าเกิดเป็นกุญแจแนวนี้นะครับ ไม่มีอะไรจะเสียนะครับ แกะดูเลยนะครับ เขาใช้แบตรุ่นไหนก็ไปซื้อรุ่นนั้นนะครับ แต่คิดว่าจะเป็นรุ่นนี้แหละครับ Panasonic นะครับ CR 2032 นะครับ 3 โวลต์ง่ายๆนะครับ ก็ร้านสะดวกซื้อ 45 บาทนะครับ ไม่ต้องไป 200-300 ที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเดินทางไม่ต้องไปรอนานด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ